สวัสดีครับพี่น้องครับเช่นเคยครับอยู่กับพอกอหยาคือเก่าเออคลิปนี้นะครับพอกอหยาพาพี่น้องแวะมาดูนะครับ เอ่อมันที่เฮาปลูกฝนหลงฝนแหลกนะครับ อ่าปลูกไว้วันที่ห้านะครับทุว่า จนถึงมื้อนี้นะครับ มันนี่ได้ สิบเจ็ดวันนะครับเพราะว่ามื้อนี้วันที่ยี่สิบสองนะครับผม มันได้อายุสิบ สิบเจ็ดวันนะครับผม วันที่ห้าแมนได้เนาะพี่น้องเนาะ เอ่อยี่สิบสองลบห้าอ่าเหลือ เหลือสิบเจ็ดนะครับโอเค เอ่อมันสิบเจ็ดมื้อนะครับมันอายุสิบเจ็ดวันนะครับได้ซ้ำนี่พี่น้องเอ่อหมู่บ่เกิดกับบ่เกิดดอกครับนี่ นี่ครับกำลังแตกได้ซ้ำนี่ครับโดยความภาวะความแห้งแล้งนะครับตั้งแต่มือปลูกนี่โอ้ยความชื้นกันหน่อยๆนึงครับ แล้วที่นี่ หลังจากนั้นมากับบ่มีฝนเลยมีแต่แดดบักสี่สิบองศานะครับสี่สิบ สี่สิบอยู่ตลอดทุกมื้อนะครับ จนเท่าเดี๋ยวนี้แหละครับยังบ่ทันได้ถือฝนจักเถื่อพี่น้อง สังเกตจากร่องรอย <laughs> อ่าที่ร่องมันลบเจือนลงสีนะครับก็เนื่องจากว่าตอนเขาปลูกนะครับความชื้นมันน้อยนะครับ พอเวลา เอ่อเครื่องปลูกมันปั่นคู่ขึ้นมามันบ่อยู่นะครับพี่น้องมันก็จะไหลลงทั้งขางนะครับมันก็เลยเป็นสภาพนี้นะครับ อันนี้ก็ บ่ฮู้ว่าสิเกิดให้จักเปอร์เซ็นต์นะครับผมเพราะว่าหลังปลูกเสร็จนะครับพอก็หญ้ามารอเบิ่งคือจังทรงบ่มั่นใจว่าสิเกิดนะครับก็เลย มาใส่เหล็ก เคาะลงไปอีกนะครับเพื่อให้ลึกกว่าเก่านะครับเพราะว่าเครื่องปลูกจะปลูกพอก็หญ้าตั้งไว้อยู่ที่ประมาณจัก สิบเซนนี่แหละครับความลึกนะครับเนาะ ความลึกของเพิ่นจะอยู่จักประมาณจัก แปดเซนถึงสิบเซนนี่แหละครับแถวนี้ที่เพิ่นเสียบให้นะครับเนาะ ก็ว่าปรับให้ลงเลิกล่ะครับมันทำบ่ลงพี่น้องเอ้ยมันแห้ง <laughs> มัน หนามันแข็งนะครับขี้ดินที่เขาไถขึ้นมามันแข็งกระด้างนะ ก็เลยบ่นั่นนะครับ เอ่อพ่อก็อยากอะมาฉีดยาคุมยาหยังไว้แล้วนะครับ เพื่อ หาเทือฟุกนะครับหาเทือฝนมาไว้มันเกิดนะครับพี่น้องครับก็ เอ่อหญ้าก็จะเกิดน้ำเขาก็เลยเฮ็ดแบบนี้นะครับหญ้าก็คือสิบ่เคย เกิดก็เกิดน้อยนะครับเวลาถ้าเกิดหญ้าเกิดก็ได้ ก็เลยฉีดยาคุมไว้เพื่อการจัดการง่ายขึ้นนะครับผม หมูสันโน่นทั้งปุ่นครับพี่น้องมันเป็นโน่นสูงกว่านะครับมันก็แห้งแต่บ่อยากเกิดนะครับปุ่นออกไปทางทางแดงนะครับเนาะ ก็บ่ค่อยเกิดดอกครับแต่เกิดแต่มันอันนี้นะครับไปจัก มันพอก็หยาไปซื้อมานะครับเพิ่นบอกว่าเป็นมัน อีหยังล่ะแต่ว่าพอก็หยาเลี้ยวเบิงกะ ลักษณะคือมันหอยบงนะครับผมเริ่มเบิงลำต้นเบิงสีหยอดนะครับ น่าจะเป็นห้วยบงแต่เจ้าของเพิ่นบอกว่าบ่แม่นห้วยบงนะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์แป้งค่อนข้างดีนะครับเวลาหักออกมาทางในมันจะออกเป็นเหลืองๆนะพี่น้องครับ ก็เลยเอามาลองเบิ่งนะครับ ก็บ่ได้ปลูกแยกแปลงนะครับเพราะว่าต้องการขยายพันธุ์ก่อนเบิ่งก่อนนะครับว่ามันสิเป็นลักษณะใดแหละพอกอหญ้าจังสิ ปีถัดไปจังสิขยายนะครับ กันนี้พี่น้องครับ มันจะเกิดมาหอดแถบนี้นะครับนี่ใกล้ๆนี่ หันไปพุ่นบ่ค่อยเกิดแล้วครับ <laughs> แห้งบ่ โอ้ยเบิ่งพี่น้องลำดำปึดลงเบิดครับพุ่นแถวพุ่น จะเกิดให้ไหมนะครับ โอ้ นี่แหละครับพี่น้องครับ พอเวลาเราลงทุนเฮ็ดไปนะครับมันก็ย่อมมีความเสี่ยงนะครับเพราะว่าเราบ่ฮู้จักเลยนะครับว่า มันสิเกิดให้เราดีส่ำใดนะครับ เพราะว่าความชื้นในดินก็บ่หลายแต่ว่าก็จำเป็นก็คือต้องปลูกนะครับพี่น้องครับเพราะว่ามันที่ต้นพันธุ์มันที่เราตัดออกเราเก็บกู้ไปนำนี่นะครับ เราเก็บไว้โดนมันก็จะอันนั้นคือเก่านะครับก็จะ ก็จะได้ถิ่มคือเก่านะครับจะแห้งอย่างนี้แม่นเราจะตั้งไว้ก็ได้แค่ เดือนหนึ่งนี่ก็ถือว่า อยาก อยากอันนั้นแล้วครับอยากเสียอยากเป็นแนวใหม่แล้วนะครับผม ก็เลยจำเป็นมีฝนลงมาหน่อยนึงก็พากันจำเป็นก็ต้องปลูกนะครับซึ่งรอบที่ปลูกพร้อมๆกันก็พอกอหญ้านี่ปลูกหลายนะครับผม ปลูกเป็นเอ่อ เป็นร้อยกว่าไร่พุ่นละแถวบ้านพอกอหญ้านี่ ซึ่งของโตพอกอหญ้าเองก็ปลูกบ่ทันได้หลายนะครับแต่ว่าหมู่ไปปลูกวางยานี่ก็ประมาณสักสี่สิบกว่าไร่นะครับประมาณนี้ สี่สิบห้าสิบนี่แหละครับประมาณนี้ปลูกไว้นะครับ แล้วเฮาก็ถ่าฝนอีกนะครับถ้าฝนบ่มานี่โอ้แย่เลยพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็ต้องเก็บกู้แล้วนะครับมันเพราะว่าถึงฤดูแล้วนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ก็สิออกจากไร่จากสวนเฮาไปลงเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับชีวิตเกษตรกรบ้านเฮาก็น่าสิเป็นลักษณะเดียวกันเบิดนะครับ ก็คือช่วงนี้ต้องเร่งกู้เก็บกู้ผลผลิตออกนะครับเพื่อปลูกใหม่นะครับ แล้วเฮาก็จังไปเฮ็ดแนวใหม่นะครับ อันนี้นะครับโอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่อนใจนำกันบ่ครับเกิดแน่บ่เกิดแน่ส่วนมากเกิดพอห้าสิบเปอร์เซ็นต์บ่บุนี่ครับ <laughs> อ่ะรุ่นรุ่นเบิ่งพี่น้องครับผมถ้าฟังเบิ่งฝนอีกจักมือสองมือ เอ่อเพิ่นบอกว่าพายุฝนจะมาช่วงวังหนึ่งหันวันวันที่แปดที่เก้าที่ผ่านมานะครับ ก็คือได้พี่น้องว่าแม่นสิโยดลงมาแล้วครับแต่ว่าบ่มีหยังเลย <laughs> มีแต่ตั้งเข่าซื่อๆครับแล้วก็หายไปเลย มันก็สิเป็นจังซี่แหละครับนี่สภาพ <laughs> พี่น้องครับถ้าเกิดว่าฝนนานมากนะครับ อ่าอีกไม่เกินถ้าอีกสิบมือบ่มานี่ มันก็จะเป็นจังซี่แหละครับมันสวนไผก็ได้ <laughs> มันหลงตองแตงนะครับ อ่า เอ่อมันพอกอหญ้านี่เป็นมันร่วมเลยนะครับ ปีนี้แปลงนี้ ปีที่แล้วนะครับโซนฝั่งนี้นะครับ จากนี้ลงมานี่จะเป็นมันพงเพชรนะครับ จากพุ่นไปพุ่นจะเป็นมันอีเหลืองน้อยนะครับ แต่ว่าปีนี้นี่ แถบแรกนะครับ ประมาณจักสองไร่นี่แหละก็จะเป็นมันอีเหลือง แล้วก็มาเป็นมันเอ่อ หยังนี่ยอด นี่แหละครับมันไอ ลักษณะหวยบงนะครับ เป็นพอเขาหญ้าตีเป็นหวยบงเลย แต่ว่าเบอร์ใดบ่จักนะครับ แต่เบิ่งลักษณะต้นก็จะน่าม่านจักเป็นจัก เอ่อห้วยบง เก้าสิบจังสี่ล่ะครับ ประมาณว่านะ คาดว่านะครับ ยังบ่แน่ใจนะครับ สายพันธุ์ และยามมานี่ก็จะเป็นเอ่อมันอีเหลืองนะครับ ไปอีกประมาณจักสองไร่แล้วก็ไปเป็นมันพวงเพชรอีกจักสองไร่นะครับ แล้วก็เป็นมันเหลืองอีกนะครับ <laughs> แปลงนี้เนื้อที่ทั้งหมดนะครับแปดไร่นะครับ แต่ว่าเวลาเห็นคือจังมันน้อยเดียวเลยพี่น้อง มันเป็นดินโค้งๆนะครับ ดินโน่นโน่นทั้งกลางนะครับ คือ คือคือกระทะงุ้มไหวนะครับ ผมพี่น้อง <laughs> เฮ็ดยากครับ ดินแถบนี้เป็นดินทรายนะครับ แล้วก็อยู่ติดภูจังซี่แหละครับนี่ขี้หินอยู่ตื้นนะครับ นี่แถบที่เอ่อพ่อกหญ้าปลูกยูคาไว้นี่ครับนี่ที่เป็นหญ้านี่ อันนั้นเป็นหินนะครับ อยู่อยู่ตื้นๆนะครับ ประมาณจักยี่สิบเซนนี่ก็หอดหินแล้วนะครับ ปลูกไว้เอ่อมันก็เลยเฮ็ดหยังบ่ได้นะครับ นี่หมู่นี่คือกันครับนี่ อันไถเลือกแห้งก็บ่ได้นะครับถือขี้หินเบิด พี่น้องครับ เอา คลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องสักก่อนนะครับ ผมคลิปหน้าพบกันใหม่คือเก่าพาพี่พาน้องแวะมาเบิงเยี่ยมชมมันสำปะหลังที่เฮาปลูกไว้อายุสิบเจ็ดวันนะครับได้ซ้ำนี้นะครับ เอ่อเฮาก็สิมา เกิดบ่เกิดก็เกิดบ่ล้มต้มแต้มแต่ว่าเฮาก็สิมาฉีดฮอร์โมนนะครับผมพี่น้องเอารถเขากวมไปเลยฉีดไปเลยนะครับฉีดปุ๋ยน้ำ รอไว้นะครับสาถาฝนพี่น้อง เอาครับผมคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้วครับคลิปหน้าพบกันใหม่คือเก่ากับพ่อก็หยาสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ โอ้ยแห้งแรงแท้เด้